ครับผมสวัสดีครับครับอยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับตอนนี้ก็เตรียมนี่เป็นน้ำเกลือนะครับ อ่าเพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับตรงสิวหัวช้างนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย
สวัสดีนะครับ
นี่ครับ เราก็จะใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่อง แล้วก็ปิดไว้
ใช้ประมาณสอง สองขวดนะครับ
ครั้งละครับ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เอาไว้ผสมน้ำยา นี่นะครับอันนี้ตามใจ เอฟ ซี นะนี่ เอฟ ซี อยากให้อยากเห็น การทำความสะอาดเนาะว่าจะทำยังไงอะไรยังไง ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาง่ายไปถ่ายตรงนี้มันชัดดี
ไหน
เนี่ยเข้าไปตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ
สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นต์นะครับ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่
ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป
ทำความสะอาดแผลหัวช้างไม่ใช่ สิวหัวช้างให้ตูลู ต่อไปต่อด้วยอะไรครับเนี่ย
นี่เป็นยาม่วงนะครับ เป็นยากวาด ทำให้สิวแห้งไว
จะได้จะได้แห้งเร็วๆนะครับ ตูลูจะได้หายเร็วๆใช่ไหมครับคุณปู่
ไม่สิวเขาเดี๋ยวหัวสิวออกเดี๋ยวก็หายแล้ว อืม ก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ ประมาณนี้เลยโอ้โห งาสีสวยมาก
งาม่วงนะครับงาม่วง มีที่ไหนบ้างครับงาช้างงาม่วงครับช้างงาม่วง มี เอฟ ซี ขอมาใช่ไหมครับคุณปู่
ใช่ครับ ก็เลยจัดไปเลยตามคำขอ เดี๋ยวจะไปเดินตลาดนะครับเดี๋ยวจะไปเดินตลาด จะไปซื้อมะละกอนะครับจะไปซื้อมะละกอ จะไปซื้อมะละกอมาให้ พ่อพาตุลูเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน
ต่อไปเราก็จะมาดูพ่อพายตัวลูกนะครับ
ไปซื้อมะละกอนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ว่าจะไปตัด จะไปตัดอะไรนะตัดใบไผ่นะครับพอดีฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ฝนเพิ่งหยุดนะครับ นี่สีสันสวยมาก
พ่อพายตัวลูกงาม่วง
กลับไปเอาอ้อยมาหน่อยสักมัดสองมัดเลยเดี๋ยวจะตัดใบออกแล้วเอาให้ พอตัวลูกกิน นี่นะครับทำความสะอาดให้พายตัวลูก นะครับ โอ้โหงานนี่สีม่วงอะแลมเลย แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย <laughs> เดี๋ยวจะตัด เพราะว่าพ่อพายจะกินเฉพาะลำใบไม่กินเลยนะครับใบนี่ไม่กิน กินแต่ลำเลยต้องตัดป้อนทั้งวันเลยกล้วยก็เหมือนกัน ถ้าตกดินแล้วจะไม่กินโอ้โห เจ้าชายเอ้ยเจ้าชาย งาถือไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนตัด ให้ตัวลูกกินก่อน เป็ดอยู่ไหนเมื่อกี้
นั่น มีดบาง
ไม่เป็ดที่ปอนกันเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
บะหูก่อนไม่ได้ถือมาตัว
ก่อนถือมาอยู่ก่อนตัดให้ กินอยู่เมื่อกี้ โตลูเอ้ยโตลู ท่านชาย เฮล ถ้า ต้อง ต้องใช้วิธีครับถึงจะกิน ธรรมดาก็ไม่ธรรมดา
เจ้าชายตูลู
เจ้าชาย เจ้าเจ้าชายเจ้าชายงางาม่วง งานนี้โอ้โหสีอะไรเลยครับ เออ
ที่ไหนมีบ้างนะครับเจ้าไม่ ช้างงาม่วงครับช้างงาม่วง
สีอะไรจำเลย กำลังจะเดินทางนะครับเพื่อที่จะไป หามะละกอนะครับมาให้ พาตูลูนะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องไปดู มาก็ต้องมาแช่ แช่น้ำเกลือไว้นะครับ ถ้าไม่แช่โอ้ยางเยอะยางเยอะ จะต้องเอามาแช่มาแช่น้ำไว้ก่อน
ตูลูชอบใช่ไหม
ตูชอบครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับคุณ อ่าคุณแม่วราทิพย์นะครับที่ได้ส่งคะแนนมาให้แล้วก็เออของ ใครอีกเนาะห้าร้อยคะแนนนะครับ
ดูดูดูเกาขา
แต่เราไปซื้อมาครั้งเดียวเยอะเลยไม่ได้นะครับจะต้องทยอยมาเรื่อยๆถ้าซื้อเยอะมาเดี๋ยวกินไม่ทัน
โอ้โหโอ้โห ตูตูลูเกาขา
อ่ะเกาขาขาขาคันเหรอ อ้าวตุลูเอ้ย ฮะ กินเยอะเข้าเรื่อยๆนะครับกินเยอะเข้าเรื่อยๆ วันนี้กินทั้งวันเลยกินหมดเยอะแล้วนะครับวันนี้ กินทั้งวันให้ทั้งวันกินทั้งวัน
กินทั้งวันนะครับตูลู
อ่าเดี๋ยววางไว้ตรงนี้เนาะ ตัวลูกเก็บกินเองหน่อยนะ เดี๋ยวตาจะไปตลาดแล้ว
ไปซื้อมะละกอให้ตูลู
จะไปหามะละกอมาให้ตัวลูก เดี๋ยวตัดไว้ก่อนเลย นะเก็บกินเองนะ นี่แหละ
ตูลูเก็บกินเองนะครับ
เก็บกินเองเป็นไหม เป็นไหมไง
เป็นอยู่แล้ว
ถ้าไม่เป็นอดนะ
ตูลูว่า เป็นเจ้าชายต้องกินกินเป็นหมดแล้ว
งั้นเลยใช่ไหม
ถ่ายตอนให้ตูลูกินนะครับ
ว่าจะไปซื้อมะละกอก่อน ต้องขออภัยจริงๆนะครับว่าจะไปตัดใบไผ่หาไว้แล้ว ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้เลยไม่ได้ไปครับ
ฝนตกแรงอยู่นะครับ
วันนี้ฝนตกโอ้โหหนัก
ดูสภาพทางนะครับ นี่ครับสภาพทางเละตุ้มเป๊ะเลย
ยากครับเอาอย่างยากก็ยาก อ่า ตามสบาย เดี๋ยวจะไปตลาดต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับผมเดี๋ยวจะให้หมูแบนเป็นคนปิดดีกว่า เนาะ ฮะหมูแบน เดี๋ยวนะ หมูแบนมายืนอยู่ตรงนี้หน้าตู้ลู่หน่อย เดี๋ยวนี้ให้หมูแบน ปิด โอ้โหปิดน้ำก่อนนะละน้ำล้นแล้วก่อนเปิดน้ำใส่ถังไว้เผื่อน้ำไม่ไหล
อ่า
ฮะ เข้ามาเลยยืนแน่แล้ว
อ่าเดี๋ยวยังไงไลฟ์นี้แล้วก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
อ้าว
อย่าลืมเข้ามาติดตามเข้ามากดแชร์ด้วยนะครับ ในช่อง ช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสครับ อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับผม
บ๊ายบาย
ครับตุลูสวัสดีครับ